สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พลอยมีพี่พลอยมีอ่า วันนี้อ่าแต่พี่พลอยยังไม่ทานนะพี่พลอยออกไปซื้อมาตะกี้เนี้ยวันนี้พี่พลอยอยากทานน้ำพริกมากเลยอ่ะ พี่พลอยอยากทานน้ำพริก แล้วก็พี่พลอยก็เลยออกไปซื้อกลัวละกลัวป้าจะปิดเนาะ เดี๋ยวพอกะว่า พี่พลอยจะมารีวิวให้ดูพอเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่พลอยก็จะต้องไลฟ์สด <laughs> ต้องไลฟ์สดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ทานด้วยกันนะคะพี่พลอยมีน้ำพริกมีผักต้มนะคะผักหลายๆชนิดเลยเนี่ยเยอะมากแต่ว่ามันเป็นจานเล็กเฉยๆแต่ว่าเยอะนะคะ จานเล็กเพราะว่ามันจะมีข้างล่างนี่มีสารพัดผักอะผักต้ม <laughs> พี่พลอยอยากทานนะคะ แล้วก็ วันนี้น้ำพริกเป็นน้ำพริกปลาทูค่ะเป็นน้ำพริกปลาทูเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนะได้พี่พลอยดูอุ้ยกลัวกลัวจะหกแต่ไม่เป็นไรก็มองเห็นอยู่เนาะเป็นน้ำพริกค่ะ อันนี้ก็คือ <laughs> ของชอบของพี่พลอยเนาะ ปลาร้าทอดเห็นไหม ปลาร้าทอดปลาร้าทอดแบบว่า อันนี้ถ้าเกิดทานไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้เนาะอันนี้ผักก็ใส่ตู้เย็นได้น้ำพริกก็ใส่ได้ ค่ะวันนี้พี่พลอยก็ โอ้ยรีบออกไปซื้อกลัวร้านพอเก้าโมงนี่ป้าเขาก็ปิดแล้วนะเพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่ตีสองเขาเปิดทำให้คนใส่บาตรด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยอร่อยอร่อยอยู่ค่ะ แล้วพอดีไปซื้อกล้วยกล้วยสุกมันมีกล้วยสุกนะแต่สุกมากพี่พลอยไม่เอาก็เลยกะว่านี่ประมาณสักสองวัน <laughs> กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้า <laughs> สักสองวันสองวันก็สุกเนาะประมาณเนี้ยอันเนี้ยหวีใหญ่นะ หวีใหญ่ <laughs> หวีใหญ่อยู่ ค่ะ พี่พลอยก็กะว่าเดี๋ยวอ่า ค่อยเสร็จเอ เดี๋ยวพี่พลอยจะไลฟ์สดก่อนไลฟ์สดเสร็จแล้วพี่พลอยก็จะทาน และอันนี้อันนี้ มองเห็นไหมคะ อันนี้น้ำส้ม <laughs> ต้องใส่ป้าก็เพิ่งทำมั้งเนี่ยเนี่ยน้ำต้มอะไรก็ไม่รู้เนี่ย น้ำต้มอะไรก็ไม่รู้ขวดน่าทานนะคะเนี่ยขวดน่าทาน <laughs> สองขวดเลย น่าทาน พอก็ไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวก็ ทานโอ้ยวันนี้มีอาหารถูกใจ เดี๋ยวพี่พันเดี๋ยวพี่พลอยกะว่าเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จแล้วก็จะทานอะไรประมาณนี้ไงว่าตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยหมดแล้ว <laughs> เหลือแต่ทานอย่างเดียวเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จเราก็ทานเพราะข้าวมีแล้ว <coughs> เนี่ยชีวิตของพี่พลอยนะคะ เพื่อนๆ ชีวิตของพี่พลอยก็ประมาณเนี้ย <laughs> ประมาณเนี้ยเช้าขึ้นมาก็ทานอาหารเช้า เช้าขึ้นมาก็ทานอาหารเช้า พอทานอาหารเช้าเสร็จก็ไลฟ์สด พอไลฟ์สดเสร็จปุ๊บก็อ่าเริ่มอาหารเที่ยงอีกแล้ว ก็หาอาหารเมื่อวานเนี้ยพี่พลอย อ่ามีกับข้าวนะ กับข้าวที่อร่อยมากเลยพี่พลอยทำเมื่อวานเนี่ย พอดีพี่พลอยตอนทำคลิปอ่ะพี่พลอยเปิดทีวีด้วยแล้วพอดีพี่พลอยนึกไม่มีผิดเลยว่าจะต้องโดนร้องเรียนแน่เลย โดนร้องเรียนแน่เลย พอดีช่วงที่พี่พลอยทำคลิปน่ะมันมีมันมีภาพที่ไม่ดีเนาะภาพที่ว่ารถชนกันอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าพี่พลอยได้ยินพี่ๆรุ่นพี่เขาบอกมาแล้วว่าอ่าเวลาทำคลิปเวลาไลฟ์สดอ่ะอย่าอย่าเปิดทีวีอะไรเงี้ยบางทีมันเจอภาพที่ไม่ดี ก็จะโดนร้องเรียนจริงๆด้วยพี่พลอยคิดปุ๊บขึ้นมาทีอุ้ยตายแล้วมันมีภาพนี้ขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย ภาพที่ว่ารถมันแบบอุบัติเหตุอะไรประมาณเนี้ยอุ้ย พอดีเลยพอพี่พลอยก็ทำคลิปเสร็จแล้วนะทำคลิปเสร็จแล้วโหลดเสร็จอัพโหลดเสร็จแล้วพี่พลอยกำลังจะว่าปล่อยคลิป พอปล่อยกำลังจะปล่อยคลิปแต่ว่าก็มีคนดูแล้วล่ะมีคนดูตั้งเจ็ดแปดคนแล้วพี่พลอยเห็นนะเจ็ดแปดคนละประมาณแปดคนคนดู พอเห็นคลิปปุ๊บ เอ่ออุ้ยเขาบอกวิดีโอโดนร้องเรียนโอ้ยแป๋วเลย <laughs> เสียดายอ่ะเสียดายคลิปอ่ะเมื่อวานนี้เป็นเมื่อวานนี้คลิปอะไรเนาะเมื่อวานเนี่ยคลิปอะไรสักอย่างนึง พี่พลอยก็คิดคิดไม่ออก <laughs> เมื่อวานนี้โอ้ยนึกในใจว่าโอ้ยเสียดายจังเลย เลยต้องลบ พอลบเสร็จปุ๊บก็เลยมาโหลดคลิปใหม่เมื่อวานเนี้ย <laughs> คลิปผัดผัดบวบง่ายๆ <laughs> ก็มีอะไรที่เนาะ น่าสนใจแบบบางทีเราก็เนาะไม่ไม่นึกอะไม่คิดนะแล้วอันนี้พอดีวันนี้พี่พลอยนึกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วพี่พลอยคิดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วว่าพี่พลอยอยากจะทานผักน้ำพริกเดี๋ยวตอนเช้าต้องไปแต่เช้าเลยพี่พลอยคิดไว้นะต้องไปหาซื้อกับป้าแต่เช้าเลย เดี๋ยวป้าจะปิดร้านก่อนเก้าโมงอะไรประมาณเนี้ยพี่พลอยก็เขาก็เตรียมปิดแล้วแล้วเขาก็เตรียมแบบเอาเอาเอานั่นๆแล้วล่ะแต่พี่พลอยก็แต่ก็ยังไม่ปิดหรอกดีพี่พลอยก็ไปซื้อ กะว่าเออวันนี้ทานน้ำพริก แล้วก็มีปลาร้าทอดแล้วก็ก็ใส่เครื่องนะมีใส่หัวหอมใส่พริก น่าจะมีหัวหอมพริก มะนาวบีบๆเนี่ยพี่พลอยเห็นเลย แต่อร่อยนะคะอร่อยพี่พลอยเห็นพี่พลอยเคยซื้อทานแต่ก่อนนี้พี่พลอยทานบ่อย แต่มันไม่หมด <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราพี่พลอยจะมี Tupperware Tupperware เก็บเก็บอาหารอะไรประมาณเนี้ยถนอมอาหารอะไรประมาณเนี้ยพี่พลอยแล้วพอจะเอามาทานเราก็อุ่นใช่ไหมคะ ค่ะก็มีแค่นี้แหละค่ะวันนี้ <laughs> มารีวิวอาหารให้ดูแต่ว่ายังไม่ทานนะคะเดี๋ยวพี่พลอยก็จะนั่นไว้ก่อนเดี๋ยวกะว่าไลฟ์สดเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่พลอยถึงจะทานนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไม่มีอะไรเนาะวันนี้ก็คือแค่นี้แหละเนาะพี่พลอยก็มาทำให้ดูว่าเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่พลอยจะทานวันนี้เดี๋ยวจะลงคลิปวันนี้ด้วย <laughs> นะคะเพื่อนๆ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้พี่พลอยแค่เอพอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพี่พลอยจะไลฟ์สดเตรียมตัวไลฟ์สดนะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้ให้เพื่อนๆเข้ามาเนาะ ค่ะเดี๋ยวงั้นคลิปนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะอืม แต่อาหารมื้อนี้น่าอร่อย <laughs> พี่พลอยจะทานข้าวเยอะเลย <laughs> ค่ะคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายจ้า <laughs> อร่อยอร่อย หิวเลยเนี่ยแต่ต้องไลฟ์สดก่อน <laughs>